มีคนอยู่บ้านบ่จ้า
มีอยู่ เป็นหยังล่ะ มีหยังอยู่บ่
ข่อยว่าสิมาขอผักกะเพราไปใส่ขั่วหนู
เว้าไป ข่อยจังใด พี่ข่อย เจ้าอยู่พู้น
อย่าว่า ข่อยสิไปอยู่พุ้นได้จังใด พี่ข่อย พุ้นเจ้า
ก็ยังว่าข่อยอยู่พี้ นั่นเจ้าก็ยังว่า
บ่แม่น นี่ข่อย นั่นเจ้า
บ่แม่น นี่ข่อย นั่นเจ้า
บ่แม่น นี่ข่อย นั่นละเจ้า
บ่แม่น นี่ข่อย นั่นละเจ้า
นั่นก็ข่อย นี่ก็ข่อย แล้วเจ้าไปไส ข่อยเห็นเจ้าบ่
ข่อยก็บ่เห็นเจ้าแล้ว
น่า ข่อยว่าแล้ว เจ้าสิเสีย เสียไปไสบุบาด มาแม่ มาหาเจ้าซอยข่อยแม่
อีหยังวะ เถียงกันไปเถียงกันมา มีแต่ข่อย บ่มีเจ้า สรุปเจ้าเสีย
มาสร้างว่า
Okay. Yeah.